คลิปนี้เบิ้มกับเพื่อนๆมางาน Pisco Night
งานเนี้ย1 ปีจะมีครั้งหนึ่งเขาจะจัดตลอดเดือนพฤศจิกายนของทุกปี
Pisco Night เนี่ย ในประเทศไทยเขาก็เข้าร่วมแคมเปญอยู่หลายที่เหมือนกัน
หนึ่งในนั้นคือ Above Eleven
ภาพที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยเป็นกำแพงอยู่ในลิฟต์คลิปนี้ดื่มสูงนิดเพราะต้องขึ้นไปชั้น
นะ หนึ่ง
32 ขึ้นมาถึงแล้วก็เดินขึ้นบันไดต่ออีกระหว่างทางก็จะเห็นวิวทิวทัศน์จากมุมสูง
สอง นิด บรรยากาศบาร์บนชั้น 32 คือดีอะ
Pisco Night เนี่ยเป็นการฉลองพิสโก้เครื่องดื่มแห่งจิตวิญญาณแห่งชาติของชาวเปรูสามารถมาลิ้มรสได้ที่บาร์ที่เข้าร่วมตลอดเดือนพฤศจิกายนทั้งในกรุงเทพที่สิงคโปร์
เป็น เครื่อง สาม ตลอด ยนและ บาร์แต่ละที่เนี่ย
เขาก็จะรังสรรค์ค็อกเทลพิสโก้ในสูตรต่างๆ ซึ่งทำขึ้นมาเป็นพิเศษสำหรับคนที่รักค็อกเทลบอกเลยงานนี้เอาใจสายค็อกเทลสุดๆบาร์ที่เข้าร่วมแคมเปญในกรุงเทพก็จะมี
ต่าง เทล บาร์ นะ Above Eleven
008
Escape
Playroom
Kimton Ma Lai The Standard
และ ในเดือนนี้เขามีการเพิ่มบาร์เพิ่มขึ้นเพื่อนำเสนอค็อกเทลพิสโก้ในแบบที่กำหนดเองเพื่อให้เราได้ลิ้มลองค็อกเทลพิสโก้แต่ละแก้วนี่คือว้าวมากรังสรรค์ได้แบบ
นะ โก้ ค็อก รัง
create สุดๆแต่ละแก้วนี่คือแตกต่างมาก
แต่ละ เพื่อนๆที่ไปก็ชอบแตกต่างกัน
เครื่องดื่มทุกแก้วที่พวกเราให้บาร์เทนเดอร์รังสรรค์ด้วย
สั่ง
base เป็นพิสโก้
เด็ดทุกแก้วบอกเลย
แต่ที่เบิ้มชอบสุดปากสุด
ถูก I love สุด
คือพิสโก้ sour
เปรี้ยวนิดๆอร่อย
หวานอ่อนๆ หอม อยากให้มาลอง
เพื่อนรักนักดื่ม
ถ้ามีโอกาสนะ
สักครั้งหนึ่งในชีวิต
อยากให้มาลองจริงๆ
เครื่องดื่มดี
วิวดี
บรรยากาศดี
ดีเจเปิดเพลงเพราะกับการดื่มที่สุด
เหมาะ
Pisco Night เนี่ยเขามีถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะอยู่ใกล้ที่ไหนไปแถวนั้น
อยู่ รีบนัดเพื่อนกันได้เลย
อย่าได้พลาดปีนี้เทศกาล
เทศ
Pisco Night เหลืออีกไม่กี่วันเท่านั้นรีบกันเลยอยากให้มาลองสักครั้งจริงๆ
รีบ อยาก
ลองมาลิ้มรสรสชาติพิสโก้เครื่องดื่มของเปรู จะได้รู้ว่ารสชาติเครื่องดื่มที่ลืมไม่ลงมันเป็นยังไง
จะ